ฮุนเซนซวยยกตระกูลค่ะ โยกทองคำเตรียมลี้ภัย ก่อนจะโดนสหรัฐอเมริกาลงดาบ จากกรณีที่เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม หกแปด กระทรวงยุติธรรมได้ยื่นฟ้องนายเฉินจื้อ ผู้ก่อตั้งและประธานกลุ่มบริษัท Prince Holding Group หรือ Prince Group ซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจข้ามชาติที่มีฐานอยู่ในกัมพูชา เพื่อขอให้ริบทรัพย์สินครั้งใหญ่ที่สุดมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์ ในรูปแบบของบิตคอยน์ที่อยู่ในการดูแลของสหรัฐอเมริกา คำฟ้องต่อศาลรัฐบาลกลางในเมืองบรุกลินรัฐนิวยอร์ก กล่าวหานายเฉินจื้อ หรือที่รู้จักกันในชื่อว่าวินเซนต์ ผู้ถือสัญชาติสหราชอาณาจักรกับกัมพูชา และมีเชื้อสายจีนวัย สามสิบเจ็ด ปี ในข้อหาสมคบคิดฉ้อโกงทางโทรศัพท์ และสมคบคิดฟอกเงิน จากการสั่งให้กลุ่มปริ้นกรุ๊ปเปิดหลักฐานหลอกลวงบังคับใช้แรงงานไปทั่วกัมพูชา โดยเมื่อวานนี้นะคะ ทางด้านของเพจ Dux News ก็ได้โพสต์ข้อความระบุค่ะว่า สมรังสีแฉสหรัฐ เตรียมเช็คบิลฮุนเซน อาจจะถึงขั้นอยู่กัมพูชาไม่ได้ ต้องลี้ภัยไปต่างแดน โดยนายสมรังสีคู่ปรับตัวร้ายของฮุนเซนเผยว่า การที่ฮุนเซนโยกทองในคลังไปฝากไว้ที่จีน เป็นการเตรียมหนีหากจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาและตระกูลโดยเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมาในสมรังสีอดีตผู้นำพรรคฝ่ายค้านกัมพูชาที่ลี้ภัยไปอยู่ฝรั่งเศสก็โพสต์ข้อความระบุว่าฮุนเซนผวาหลังสหรัฐลงดาบเฉินจื้อหวั่นโดนล่าคดีอาชญากรรมร่วมกัน หลังศาลรัฐบาลกลางสหรัฐในนิวยอร์กตัดสินจำคุกเฉินจื้อที่ปรึกษาและผู้ดูแลการเงินของรัฐบาลกัมพูชาเป็นเวลา สี่สิบ ปี จากคดีอาชญากรรมข้ามชาติทำให้ฮุนเซนตระหนักว่าตนเองอาจจะไม่รอดเช่นกัน เพราะมีหลักฐานเกี่ยวข้องกับเครือข่ายของเฉินจื้ออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คดีของอดีตประธานาธิบดีฮอนดูรัส ควน ออร์แลนโด เอร์นันเดส ซึ่งถูกสหรัฐตัดสินจำคุก สี่สิบห้า ปีและถูกจับกุมหลังหมดอำนาจในปี สองพันยี่สิบสอง ก็ยิ่งทำให้ฮุนเซนหวาดผวาเพราะมองว่าตนเองอาจจะเผชิญชะตากรรมเดียวกัน ในสถานการณ์ที่การเมืองภายในและเครือข่ายอาชญากรรมกำลังสั่นคลอน ฮุนเซนเชื่อว่าชะตาทางการเมืองของเขาขึ้นอยู่กับสหรัฐอเมริกาโดยสมบูรณ์ จึงเริ่มพยายามใกล้ชิดระหว่างพึ่งการอภัยโทษจากประธานาธิบดีสหรัฐ โดยอ้างอิงกรณีที่เอร์นันเดสเคยพยายามดำเนินการทำนองเดียวกันเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพัน ยี่สิบห้า เพื่อคลายความกดดันจากสหรัฐ ฮุนเซนจำเป็นต้องถอนข้อกล่าวหาที่เขาเคยกล่าวหาสหรัฐตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ว่ามีส่วนร่วมกับเคมโซกาและพรรค ซี เอ็น อาร์ พี ในการโค่นอำนาจของเขา และต้องยกเลิกข้อกล่าวหาต่อเคมโสกาและ ซี เอ็น อาร์ พี ซึ่งถูกใช้เป็นเหตุผลในการยุบพรรคเมื่อ แปด ปีก่อน หากไม่ดำเนินการดังกล่าว ฮุนเซนก็อาจจะเผชิญการดำเนินคดีจากสหรัฐ เช่นเดียวกันกับเฉินจื้อและผู้นำต่างประเทศที่เคยถูกจับในข้อหาเกี่ยวกับอาชญากรรมข้ามชาติ สหรัฐและหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายระหว่างประเทศกำลังเดินหน้าไล่ปราบเครือข่ายที่เฉินจื้อควบคุม และเมื่อถึงวันที่เครือข่ายถูกทำลาย ฮุนเซนเองก็อาจจะถูกดึงเข้าสู่กระบวนการสอบสวนเช่นกัน